เปิดผู้ทำคะแนนสูงสุดให้ทีมชาติไทย คะแนนอันดับโลกร่วงอีก หลังไทยพ่ายแคนาดา หนึ่งต่อสาม เซต ยังไร้คะแนน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลสาวไทยนะคะพ่ายสามนัดติดต่อกันในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกรอบแรกกลุ่มสอง ซึ่งล่าสุดนะคะได้ลงสนามพบกับแคนาดา ซึ่งทางแคนาดาเองก็เอาชนะไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ และ สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า พ่ายในนัดนี้นะคะ ไทยเสียคะแนนสะสมอันดับโลกไป สามจุดหกเก้า คะแนน คงเหลือ สองร้อยสิบสามจุดห้าเก้า ยังรั้งอันดับ สิบสาม ของโลกเช่นเดิมในขณะที่แคนาดาเองมีคะแนนสะสมเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยเก้าสิบจุดหกหนึ่ง แต่อันดับ สิบ ของโลกยังไม่เปลี่ยนแปลงเช่นกัน ก่อนหน้านี้สาวไทยพ่ายมาสองนัดติด โดยพ่ายสหรัฐอเมริกา หนึ่งต่อสาม เซต และพ่ายเซอร์เบีย ศูนย์ต่อสาม เซต ยังเก็บคะแนนจากรายการนี้ไม่ได้ มีคะแนนสะสมอันดับโลก สองร้อยสิบเจ็ดจุดสองแปด คะแนน ซึ่งในขณะนี้นะคะ คะแนนของแคนาดาค่ะ ทีมอันดับ สิบ ของโลก เรียกได้ว่าไทยและแคนาดานะคะ เจอกันมาทุกครั้งตั้งแต่ที่แคนาดาเข้ามาแข่งขันเนชั่นลีกครั้งแรกเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากคว้าแชมป์ เอฟ ไอ วี บี Challenge Cup ในฤดูกาลก่อนหน้านั้นคือปี สองพันสิบเก้า โดยสาวไทยเอาชนะแคนาดาในครั้งแรก ที่แคนาดาเข้ามาแข่งขันเนชั่นลีก สามต่อศูนย์ เซต ต่อมาในปี สองพันยี่สิบสอง สาวไทยก็เก็บชัยชนะได้อีก สามต่อศูนย์ เซต และฤดูกาลที่แล้ว สองพันยี่สิบสาม สาวไทยก็โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมทุบแคนาดาเป็นสมัยที่สามติดต่อกัน สามต่อศูนย์ เซตแต่สาวไทยค่ะก็เคยพ่ายแคนาดาในศึกชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสอง ในการแข่งขันรอบสอง โดยสาวไทยพ่ายไป หนึ่งต่อสาม เซต ส่วนการแข่งขันรอบคัดเลือกโอลิมปิกปีที่แล้วนั้นทั้งสองทีมอยู่คนละสายและต่างก็ยังไม่ได้สิทธิ์ไปแข่งขันปารีสเกม โดยไทยนะคะได้ส่งผู้เล่นชุดแรกค่ะ ประกอบไปด้วยบิมพิมพิชยาก๊กรัม บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรี แนนทัดดาวนึกแจ้ง เตยหัตถยาบำรุงสุข ชมพู่พรพันธ์เกิดปราด สองวิภาวีสีทอง และเอสุภัตรานะคะ เรียกได้ว่านัดนี้ถือว่าสาวไทยเล่นได้ดีในเซตแรก มีโอกาสขึ้นนำหลายครั้ง แต่แคนาดาก็ยังแข็งแกร่งกว่าทั้งเกมรุกและเกมรับ เอาชนะไทยไปได้ก่อนในเซตแรก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด เซตที่สอง แคนาดาออกนำตั้งแต่ต้นเซต สี่ศูนย์ และยังครองเกมได้ดี โดยเฉพาะเกมบล็อกอันทรงประสิทธิภาพ ทิ้งห่างสาวไทยไป สิบสองต่อสี่ และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด ในขณะที่สาวไทยนะคะ เหมือนระบบการเล่นจะรวนไปหมด บอลแรกไม่ได้ ตีติดบล็อกเล่นเสียเองโดยเฉพาะเสิร์ฟ และตามคาดค่ะ แคนาดาเอาชนะไทยไปได้อย่างง่ายดายในเซตที่สองนะคะ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ขึ้นนำ สองต่อศูนย์ เซต และเซตที่สามค่ะ ไทยปรับเกมรุกเล่นได้ดีขึ้น ออกนำไป แปดต่อสี่ และ สิบสี่ต่อสิบ ก่อนที่แคนาดาจะเล่นได้ดีขึ้น ไล่มาตีเสมอไทย สิบเจ็ดต่อสิบเจ็ด แต่สาวไทยค่ะช่วยกันเล่นโดยธนัชชาสุขสดนะคะ และนุกนิกณัฐนิชาใจแสนเซตเตอร์ที่เปลี่ยนลงไปเล่นค่ะ และทำได้ดี ในขณะที่ชัชชุอรและวิภาวีประสานงานในเกมรุกได้อย่างยอดเยี่ยม ไทยเอาชนะแคนาดาไปในเซตนี้นะคะ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ตามหลัง หนึ่งต่อสอง เซต เซตที่สี่ แคนาดากลับมาแกร่งเหมือนเดิมไล่ทุบสาวไทยขึ้นนำห่าง สิบสามต่อหก ก่อนขยับไป สิบเจ็ดต่อแปด และเอาชนะไปในที่สุด ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด เก็บชัยชนะในนัดนี้ไป สามต่อหนึ่ง เซตกับ สาม คะแนน ทำให้แคนาดาจบสัปดาห์แรกมี เก้า คะแนน สำหรับผู้ที่ทำแต้มสูงสุดให้กับทีมไทยนะคะ นั่นก็คือชัชชุอรโมกศรีทำไปได้ สิบหก คะแนน วิภาวีสีทองทำไปได้ สิบ คะแนน พิมพิชยากกรำทำไปได้ เก้า คะแนน ธนัชชาสุขสดทำไปได้ เก้า คะแนน และหัตถยาทำไปได้ เจ็ด คะแนน นัดสุดท้ายของทีมชาติไทยนะคะ จะเจอเกาหลีใต้ในเวลาตีสามสามสิบนาทีช่วงดึกของคืนวันอาทิตย์นี้ ติดเช้าวันจันทร์นะคะ ส่วนแคนาดาจบการแข่งขันในสัปดาห์แรกแล้วค่ะ เตรียมตัวเดินทางสู่ประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อเตรียมแข่งขันในสัปดาห์ที่สองต่อไป และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวไทยของเรากันต่อด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ